สวัสดีค่ะครูจินนะคะ วันนี้เนาะครูจินก็จะมาบอกคำศัพท์ภาษาจีนนะคะ เกี่ยวกับสมาชิกในบ้านนะคะ พ่อแม่ปู่ย่าตายายใช่ไหมคะภาษาจีนเรียกยังไงใช่ไหมคะเรามาเริ่มกันเลยเนาะสมาชิกในบ้านนะคะ ภาษาจีนก็คือเจียถิง เจียถิง ปู่นะคะ เริ่มที่ปู่เลยเหย่เย่เหย่เย่ย่าไหนนายไหนนายตา ไหวกงไหวกง ยายไหวโผ ไหวโผ พ่อพูดได้สองแบบนะคะ แบบที่หนึ่งจะเป็นฟู่ชิน ฟู่ชิน แบบที่สองป้าปะป้าปะแม่พูดได้สองแบบเหมือนกันค่ะ แบบแรกก็จะเป็นหมู่ชิน หมู่ชิน แบบที่สองมาม่ามาม่าต่อมานะคะก็จะเป็นพี่น้องนะคะ พี่น้องภาษาจีนก็คือชงตี้เจี๋ยเหมยชงตี้เจี๋ยเหมยอันนี้ก็คือไม่ได้แยกว่าเป็นพี่น้องผู้ชายผู้หญิงนะคะ รวมเลยเนาะ ต่อมาพี่ชายเกอเก๋อเกอเก๋อพี่สาว เจี๋ยเจีย เจี๋ยเจีย น้องชาย ตี้ติ ตี้ติ น้องสาว เม่ยเหมยเม่ยเหมยลูกชายเอ๋อจื่อเอ๋อจื่อลูกสาวหนุ่ยเอ๋อหนุ่ยเอ๋อลูกหายจื่อหายจื่อสำหรับวันนี้นะคะครูจีนเอามาฝากพวกเราแค่นี้ก่อน ถ้าอยากรู้เยอะกว่านี้เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ เจอกันค่ะ 再见。